ตะเวนถ่ายมาหลายสวนแล้ววันนี้พามาดูสวนบ้านตัวเองนะครับสวนบ้านหนองสนวนครับ ทุเรียนหนองสนวน ขึ้นชื่อเรื่องรสชาติครับวันนี้พามารู้จักกับเจ้าของสวนครับ
ผมธงชัยนามวิชัยครับผม
ครับ ทำสวน
ครับปีแรกครับออกปีแรกครับ
มากี่ปี ปีแรก
ครับผม
ผลผลิต
ก็ไม่ตามเป้าครับราคาไม่ดี
อ๋อ
ได้ครับ 2 ตัน
ราคา 2 ตัน
2 ตันกว่าเกือบ3 ตันครับ
ครับอันนี้ยังตัดไม่หมดเนาะ
ครับผมยังตัดไม่หมดครับ แต่ราคาไม่ดีครับเสมอทุน
ราคา
ราคาอยู่
เพราะ
80 100
ได้ค่ายาค่าปุ๋ยอยู่
เสมอทุนครับ ปีแรก
อ๋อ เอาละครับปีแรกก็ถือว่า
เสมอทุนก่อนครับ
เป็นการชิมลางเนาะ
ครับโอเคปีแรกถือว่าโอเคครับ
ครับ อันนี้ทุเรียนหนองสนวนนะครับ ของสวนเสียจุกนะครับธงชัย นามวิชัยนะครับ เดี๋ยวพาชมสวนไปเรื่อยๆครับ ต้นขนาดนี้ต้องเอาลูกไว้เท่าไหร่
ประมาณสัก30-40 ลูกครับ
30-40 ลูกเนาะ
ครับผม
อันนี้เอาไว้น้อย
ครับมันไม่ได้ใบน้อยมันร่วง
มันร่วง
มันเหลือ20 กว่าลูก
มันก็เลยเป็นโบ้เยอะ
โบเยอะใหญ่เยอะ
เป็นเกรดที่ตกตลาด
ครับผมมีเบอร์ใหญ่มาก
ครับ
ครับ
ปัญหาเหมือนกันเนาะทำสวนทุเรียนเยอะ
ครับ
เรียนไม่รู้จบ ครับดูลูกนี้นะครับทรงสวย
ถ้ามันเยอะมัน
สวยมาก
จะสวยสนุก
ครับ
ถ้ามันมา
แต่ลูกถัดไปมันก็จะเป็นโบ้แล้วนะครับโบ้นี้ ชั่วโมงนี้ตลาด โบ้ไม่ค่อยดีนะครับ
จะลูกบนแก่จัดแก่ใหญ่เลย ทุเรียน5 ไร่ครับ ติดผลผลิตอยู่ประมาณ80 ต้นจาก150 ต้น
อ๋อครับ
ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
โอเค
ประมาณเกือบ3 ตัน
ครับผม
ประมาณนะครับ
ก็ความหวังของชาวสวนเนาะ
ครับ
ทำสวนก็อยากมีกำไรแต่ปีนี้เสียจุกบอกว่าเสมอตัว
ครับ
ก็เหนื่อยค่าแรง
ครับ
ขาดทุนค่าแรงตัวเอง
ลงทุนใหม่ปีหน้า
แต่ได้ความภาคภูมิใจใช่ไหม
ได้วิชา
ได้วิชา
ครับผม
ได้ความภาคภูมิใจในผลผลิตเนาะ
ครับผม
ว่าเราสามารถ ผลิตทุเรียนคุณภาพดี
ครับ
ออกสู่ ผู้บริโภค
ครับผม
ฝาก สุดท้ายฝากติดตาม
ครับ
ฝากเยี่ยมชมสวน
ฝากติดตาม
เฟซบุ๊ก
สนับสนุนสินค้า ในสวนด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ช่องทางติดต่อ
Facebook ครับ
ชื่อ
ธงชัยนามวิชัยครับ
ครับฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตาม หรือกดเพิ่มเพื่อนให้กับเสียจุกธงชัยนามวิชัยด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ